สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะไปเก็บมะม่วงนะคะ เนื่องจาก รู้สึกว่าร่างกายต้องการความเฟรช แต่ว่ามะม่วงมันเริ่มไม่เปรี้ยวแล้วนะคะ มันมีแต่มะม่วงแบบมันๆ เราก็เลยคิดว่าเราจะใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่นะคะ โอ้โหแดด เราจะเลือกเอาแต่ลูกที่มันไม่สมบูรณ์แบบ นี่นะคะ เอาลูกนี้ ปล่อย แล้วค่อยเก็บ แล้วก็ลูกนี้นะคะ ชี้ดึง เอาลงถังเลย อันนี้ทานไม่ได้นะคะ จริงๆมันมีมะม่วงอีกเยอะมากนะคะ ตรงนี้มะม่วงจะดกมาก แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวเราไม่ชอบ นี่นะคะ มะม่วงอันนี้มันเยอะมากจริงๆ แล้วก็ลูกใหญ่มากๆด้วย เนี่ยค่ะ แต่ว่ารสชาติมันเป็นจืดๆ นี่นะคะ เราจะให้ดู ลูกใหญ่มาก แต่ว่าเราไม่ชอบ เราก็จะกินที่เป็น น้ำดอกไม้แทน โอ้ยผมฉันยังไม่แห้งเลย สวัสดี อันนี้กลิ่นดีนะคะ เหมือนมันใกล้จะสุกแล้วมันก็จะไม่ได้เปรี้ยวมาก ลองเทสอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะเปรี้ยวกว่า อยากกินปลาร้ามากนะคะ แต่ว่างดปลาร้าชั่วคราว อร่อยแต่มันไม่เปรี้ยว มันรู้สึกไม่สดชื่น เพราะว่ามะม่วงมันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นมะม่วงห่ามซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย รสชาติของมะม่วงมันก็จะไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือนตอนมะม่วงแรกเริ่ม ที่มันเป็น อร่อย แม่ยูจะไปไหน